สวัสดีครับพบกับช่อง อีสานเนวิเกเตอร์เขานะพี่น้อง วันนี้ก็พามายามตุ่มกบคือเขาเนาะพี่น้อง ไปมั่งกันว่า มันสิหมานบอกมื้อนี้ สิมีจัก แต้มบ่เอาไปลุ้นกัน สองหลังใส่อยู่ข้างห้วย ให้ข้างห้วยแล้วพี่น้อง สิหมานบ่วันนี้สิมีแต้มบ่ มีแต้มบ่พี่น้องฝนก็ตกเมื่อคืนนี่ คือจังสิมีแต้มเลยพี่น้อง มีแต้มอยู่เลยพี่น้องนะ มีแต้มมีแต้มมีแต้ม
Wow.
มีแต้มอยู่มีแต้มอยู่ ได้แล้วแต้มหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บก่อน แต้มหนึ่งใส่อยู่ทั้งพี่น้องพี่น้อง ยังดีที่ พี่น้องมาลอยยามก่อน เป็นไงล่ะ ลงหมองไส้พี่น้อง นี่เด้ที่นี่ เห็น เห็นตุ่มพี่น้องผมเห็นแล้วนะ โอ้ยประมาณหลังนี่พี่น้อง ประมาณประมาณ บ่มีแต้มเลยหลัง บ่มีแต้มเลย เอ้า มีหลังเถอะว่าเถอะ เอาแต่งไปรุ่นอีก สี่หลังอยู่ทั้ง เถียง หอยเซียนเป็นลาพี่น้อง บน เซียนเป็ด หอยเซียนเป็ดเป็นใส่ ใส่ก็ใส่ซื้อได้ ลอยยามไม่เฮาพร้อมพี่น้อง เอาไปดูอีกสองหลังอยู่หมด แล้วก็อีกสองหลังอยู่หัวเทียงเราพี่น้อง หลังใส่ซื้อนี่คือเขา มันจะมีแต้มบ่ มีแต้มบ่หรือว่า พี่น้องร้อยยามแล้ว มิดพี่เราพี่น้อง บ่ติ่นเด้ มิดติมซิม ป่าออกพี่น้อง เมียออก ปากมันบรีเนาะ ป่าออกเนาะ หลังใส่อยู่นี่โอ้ยเขาก็ลุ่มเลยเนาะ ลุ่มครับไปวัน ส่วนบ่วงเขาก็ ท่านได้ไปเมืองแล้วเนาะ บ่วง บ่วงครับ จะขึ้นมาหน่อยมัน ว่ามันใส่ไว้ แม่น แม่นอยู่พี่น้อง บอกรวยหลาย บอกรวยหลายเขาอีกพี่น้อง มันก็บอกรวยหลาย ไงได้บอกรวยหลาย รวยหลายอยู่เนาะเอ้าเดี๋ยวไปรุ่นนี้กันอีกสองวัน สองวัน หลังมันตั้งเหนียวหัวเทียงพี่น้องหมานบ่ มีแต้มอยู่มีแต้มอยู่ สองแต้มเลยพี่น้อง สองแต้มสองแต้มแล้ว เอา ไงได้วะมีแต้มถึงอีกหลังนึงแล้ว หลังเป็นไรหลัง มิดพี่น้อง โอ้ยบอกเขา มิดอิ่มซิมเลย นี่พี่น้องมีแต้มมีแต้มเหมือนกันมีแต้มเหมือนกัน มีแต้มเหมือนกันมีแต้มเหมือนกัน เอา เอา ครับ ว่าก็มีแต้มนะครับ มีแต้มมีแต้มในสามแต้ม มือนี้ได้สามแต้ม เอา สามแต้มเลยพี่น้องแล้วมือนี้ละ